พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันพฤหัสบดีที่ สาม ตุลาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบสี่ คำพยานชีวิตโดยคุณริกชะอิน เพนซิลเวเนีย สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่องแผนการอื่นๆ และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมสดุดีบทที่ เก้า ข้อ สิบแปด เมื่อข้าพเจ้าได้คิดว่าเท้าของข้าพลาด ข้าแต่พระเจ้า ความรักมั่นคงของพระองค์ยึดข้าพระองค์ไว้ คุณริกชะอิน เป็นพยานว่า
อาชีพการงานของผมมีจุดพลิกผันมากมาย ผมไต่บันไดอาชีพการงานแรก โดยได้เป็นผู้ช่วยรองประธานธนาคารแห่งหนึ่ง ผมคิดว่าจะได้ใช้เวลาทั้งหมดกับการทำงานที่ธนาคารนี้ แต่การเปลี่ยนแปลงก็เกิดขึ้นกับองค์กร ผมต้องยุติอาชีพนี้เมื่อทำงานไปได้ ยี่สิบหก ปี จากนั้นผมก็ทำงานให้กับองค์กรไม่แสวงหาผลกำไร แต่การขาดเงินทุนขององค์กรทำให้ผมต้องลาออก ในที่สุดผมก็เกษียณอายุจากงานสุดท้ายก็คือการเป็นครูโรงเรียนรัฐบาล ในช่วงเวลาที่เกิดปัญหาจ้างงานเหล่านี้ พระเจ้าทรงเป็นจริงมากที่สุดในชีวิตผม ไม่มีเวลาใดที่ผมรู้สึกว่าพระองค์ทรงทอดทิ้งผม ผมเข้าใจความรู้สึกของผู้เขียนพระธรรมสดุดีในวันนี้ได้เป็นอย่างดี ทุกครั้งที่ผมตกงาน และได้สัมภาษณ์งานใหม่ ผมคิดว่าเท้าของผมพลาด แต่ในทุกครั้ง ผมสามารถกล่าวได้ว่าพระเจ้าทรงเมตตาและช่วยผมเสมอ ไม่ว่าสถานการณ์ของเราจะเป็นอย่างไร เมื่อเราฝากชีวิตของเราไว้กับพระเจ้า เราสามารถวางใจได้ว่าพระเจ้าจะทรงเฝ้ามองดูเราและให้ความหวังแก่เรา ข้อคิดสำหรับวันนี้ เมื่อข้าพเจ้ากลัวความผิดหวัง พระเจ้าทรงประทานความหวังใหม่ให้ และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐานเพื่อคนที่เปลี่ยนอาชีพ ข้าแต่พระเจ้า เมื่อข้าพระองค์ทั้งหลายเผชิญกับความผิดหวัง ขอพระองค์ทรงนำข้าพระองค์ทั้งหลายให้วางใจในพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ